โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ArsenalGameKung นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Ashura United กันเหมือนเดิมนะครับแล้วผมสุ่มอัตลักษณ์ใหม่มาเป็นอัตลักษณ์ Eruption นะครับEruption นี่แปลว่าอะไรภูเขาไฟปะไม่รู้หรืออะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็เป็นอัตลักษณ์เกี่ยวกับไฟนะเดี๋ยวผมลองใช้ท่าแรกมันเกี่ยวกับลาวาดิประมาณนั้นอ่ะนี่มันจะมีอัพอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 4 skill นะ skill แรกเป็น Lava Geyser skill ที่2เป็น Lava Pool skill ที่3เป็น Lava Wave skill ที่4เป็น Lava Slide นะฮะเอาเฮ้ยเจอศัตรูแล้วมาลุยครับลุยลุยลุย อะไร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  นี่ไง อุ้ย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 โหดโหด What? ผมอยู่ในไหนเนี่ย เอาเฮ้ยเอาไงอ่ะ ผมได้ท่าออกอะ ท่าเดิม นี่ไงออกแล้ว มาภารกิจก็จะเป็นภารกิจขโมยกระเป๋านะครับนี่แล้วก็มีคนมาการแล้วนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเขาอัตลักษณ์อะไรนะครับเป็นตำรวจด้วยนะฮะแต่ผมเป็นฮีโร่ไงนี่แล้วก็วางอัตลักษณ์ที่ผม มีฮะ เขาเป็นอัตลักษณ์ลอยนะ นี่ไงอัตลักษณ์ลอยก็จะไม่ค่อยได้เปรียบนะครับถ้าเป็นฝ่ายกันนะ ไปแล้วจ้านี่แล้วก็สไลด์ไปเลยมี skill สไลด์อยู่ นี่เดี๋ยวผมจะรอดักเขาอยู่ตรงซอกนี้นะครับยังไงเขาก็ต้องมานะยังไงเขาก็ต้องตามผม มาแล้ว โดนเต็มล่อข้อเต็มแข้งดูหูย damage ขึ้น รัวๆ300อ่ะแบบ5ฮิตอ่ะ โดนไป5ตะปุ่มอ่ะ แม่งอัตลักษณ์ลาวาโคตรดีอ่ะครบเครื่องจัดทั้ง damage และการเคลื่อนไหว แต่เสียดายลาวาบิดไม่ได้นะ เฮ้ยแล้วทำไมเขามาประชุมอะไรกันตรงนี้เนี่ยนักเรียน UA โอ้ไปทำ quest ต่อดีกว่าไปละ มาแล้วเจอใครอ้าวเจอกับอัตลักษณ์คนเดิมมาแล้วรอบนี้ผมได้ฆ่าเขาให้ฆ่าไอคนนี้นะถ้าผมฆ่าได้และไอฝั่งนู้นอ่ะไอคนเดิมอ่ะมันเป็นฝ่ายกันนะ อัตลักษณ์ลอยนะน่าจะกันยากนะ อุ้ย นี่ skill ดาบสุดแสนจะคมกริบ อัตลักษณ์ผมไปเขาตีทำไมอ่ะเขาตีทำไมเป็นฝ่ายกันไม่ใช่หรอแม่งอยู่ๆก็ตีเฉย เอาไปแล้ว เอาเขาเอาไปแล้ว แล้วผมก็ตามไม่ได้ด้วยไง ผมมี skill ระยะไกลอยู่นี่ว่าลืมนี่ไม่โดนนี่ก็ไม่โดนแม่งเอ้ยว่าวทั้งคู่ วางดักไว้เผื่อเขาปล่อยนะเพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ ไอ NPC ตัวเมื่อกี้ต้องเดินมาถึงนะนี่วางดักไว้เลยปล่อยตอนไหนก็ตาย NPC ยังไงก็ตายไม่รอดยังไงก็ไม่รอด ปล่อยมาไม่รอดแน่ เขาจะลอยขึ้นไปถึงเมื่อไหร่อะ
5 hours later.
เขาก็ยังไม่ลงมาอีกนะผมรอประมาณ5 วันละ ยังโดนอยู่ skill ผมยังโดนอยู่
5 hours later.
เมื่อไหร่เขาจะลงมาวะครับท่านผู้ชม
5 hours later.
โอ้โห ผมรอมานานมากเลยเนี่ยยังไม่ลงมาอีก ผมทำแกล้งแกล้งเป็นปีนขึ้นไปดีกว่าปล่อยยังไม่ปล่อย สุดยอดปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วครับปล่อยมาแล้ว เดี๋ยววางดักร้อยเลยเขาปล่อยไว้บนหลังคานะเมื่อกี้เหมือนผมเห็น วางดักรอเลยวางดักรอไงต้องลงมาแน่ไงต้องเดินลงมาแน่ไม่นานจังวะ เอ้ยแม่งเล่นยื้อเวลาชิบหาย อ้าวเฮ้ยทำไมเขาไปอยู่ตรงนู้นโอเคมี NPC ว่าไม่มีนะ เหมือนจะไม่มี NPC ติดหลังมา หรือว่ามีวะ ไม่มีโอเค NPC ยังอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะวางดักรอไว้ก่อน มายังไงอ๋อ ผมต้องไปเอา NPC แล้วผมก็จะจุกออกนะครับ นี่ skill ดาบสุดแสน ดี นี่แล้วก็ไปเอาขโมยปุ๊บแล้วก็ skill สไลด์ไปแล้ว สวย แม่งไม่ทัน ยื้อเก่งชิบหาย ไอคูมา อะไรอ๋อคนเดิม อะไรอะไรพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่ยอมอ่ะ ผมโดน อ๋อตายแล้ว เป็น skill ที่แบบโคตรดีอ่ะเป็นแบบสายประมาณวางกับดักนะเป็นสายแบบวางกับดักโนมูเต็มเมืองเลยนะลองไปสู้กับโนมูดีกว่าไปไปไป ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า มาหาโนมูแล้วจ้าโนมูจ้า นี่โนมู ฟึม ดี damage โคตรแรงดูลอยลอยลอยเอาวิ่งเข้าวิ่งเข้า วิ่งเข้าวิ่งเข้า มาดิ มาดิโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง นี่อ่ะ โคตรแรงอ่ะครับท่านผู้ชมโอ้โหอย่างแรงโอ้โห แรงเกินแอดแอดแรงแอดแอดแอดโอ้โหเกิน โอ้โหโคตรแรงแรงจัด โอ้โห โอ้โห แรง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 ชิบหายแรงชิบหาย แรงแบบโคตรแรงอะครับท่านผู้ชมโอ้โห ตอนนี้ผม โอ้โห ขึ้น 2,000 ง่ายๆเลยอะโหลแอดเกินไปแอด แอดเกินไปแอดโอ้โห พลังสุดโกง มาพร้อมกับโกงที่มีพลัง
What the fuck?
อะไรคืออะไร โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ นี่ไง โหโคตรแรง โคตรแรงอ่ะครับท่านผู้ชมค่าโนมูแป๊บเดียวเองโนมูแบบแทบไม่ได้สวนอ่ะ โคตรดี skill โคตรดีอ่ะ ดูดิ ดีไหมล่ะ โคตรดีดีไหมล่ะดีไหมล่ะดีไหมล่ะ เอาไปกิน มาดีมาซี่มาซี่ เด้งดึง โอ้ยโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงแรงขนาดไหนแรงขนาดไหน แรงจัดแรงจัดแรงจัด โอ้ยไม่โดนอย่างนี้ผมตายเนี่ย ตายไปเวน เอ้าโนมูหาย เอ้าโนมูหาย ไปเจอฮีโร่ด้วยนี่ ทำไมเขาเป็นฮีโร่แต่ผมไม่เห็นชื่อวะ เฮ้ยเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟสวยสวยสวย อะไร ออกไปไกลๆน้องชาย โอ้โห อ้าวเฮ้ย เกิน เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามนั้นเปล่าตามนั้นเปล่าไปแล้วตามนั้นเปล่า ไปแล้วอุ้ยเขาตามเขาตาม อุ้ย ไปแล้วผมไปแล้ว โอเคพอละ นี่ค่าโชว์เขาเลยมาแล้วอุ้ยมาแล้ว อุ้ยมาแล้วอาจารย์ <laughs> เออยังไงก็ตามผมไม่ทันหรอกครับพอดีผมว่าผมเป็นลาวานะ skill ผมครบรถไปหน่อยมีทั้ง damage มีทั้งวิ่งหนี โคตรดี skill แม่งแถม stun อีกต่างหากโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบตัวไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ